ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับสำหรับช่องหยิบมาส่องของเรานะครับผม วันที่สิบสองเอ้ยวันที่สองเดือนตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็มาพบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ มีพระดีพระราคาถูกๆมาให้ส่องมาให้เช่าหาบูชากันเหมือนเดิมนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ยังเบอร์เดิมนะครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก แปด สอง นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับ ช่องของเราครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็มีพระหลากหลายรายการนะครับทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ ราคาก็ยังยืนพื้นอยู่นะครับผมสามร้อยบาททุกองค์นะครับ อี พี นี้ ราคานี้ยาวๆกันไปครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะครับผม องค์แรกเป็นนางพญาเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวสวยๆ นางพญามี ตะกรุดฝังตะกรุดนะครับองค์นี้ ฝังตะกรุดฝังกิ่ง มีหินกรวดหินแร่ขึ้นเต็มเลยนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบ พระเก่า ไม่ควรพลาดครับองค์นี้ รอยตัดนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหน ถูกใจองค์ไหนก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ที่ทางไลน์ของเรานะครับแคปรูป หน้าจอแล้วสอบถามได้ครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รายการที่หนึ่งผ่านไปนะครับผม รายการที่สอง รายการที่สองเป็นเหรียญนะครับผม เหรียญหลวงพ่อจือ พระครูสังวรสมณคุณนะครับ ที่ระลึกฝังลูกนิมิตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับปีสอง พันห้าร้อยสี่สิบห้า วัดหนองบัวนะครับผม ขอบตัดสวยๆ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นความคมความชัดนะครับพระองค์นี้ ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไร ขอบข้างกันนะครับ รอยตัดชัดเจนนะครับผม รายการที่สองผ่านไปนะครับอ้าวเลขสองหายไปไหนละว้า หลุด หลุดหลุดหลุด รายการที่สามนะครับผม เป็นเหรียญพ่อแพรนะครับรุ่นสิงห์หนึ่งเสาห้าปีสามหกนะครับผม ผิวไฟยังวิ้งวิ้งอยู่เลยนะครับ สวยคมชัดครับผม ราคาเบาๆกันนะครับ รายการที่สี่นะครับผม เป็นสมเด็จสามเหลี่ยม เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับปีศูนย์เก้านะครับออกวัดหนองปลิงนครสวรรค์นะครับผม มีพระเกจิร่วมปลุกเสกก็หลาย คณาจารย์อยู่นะครับมีทั้งหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อกันหลวงพ่อจันนะครับ ว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับผม สร้างแล้วเข้ากรุไว้นะครับผม เปิดกรุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ เก็บหน้าบูชาครับพระองค์นี้ พระดี เนื้อผงน้ำมัน สวยๆเก่าๆสภาพเดิมๆเลยครับ หิ่งๆมาครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้แต่งนะครับผม เปิดราคาเบาๆนะครับ ให้ทุกท่านมีช่องมีทางมีมุมไปต่อกำไรได้ครับผม หรือจะเก็บไปสะสมก็ สุดยอดพุทธคุณนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับผมปิดตา หลวงพ่อชำนาญนะครับผม เนื้อผงใบลาน สวยๆอยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้ครับผม ปิดตาข้างอุ หลวงพ่อชำนาญ วัดกุดีทองอะไรประมาณนี้ครับผม เป็นพระเกจิที่ เลื่องชื่อเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผมพระปิดตามหาอุด องค์นี้น่าจะเป็น วัดอะไรเนี่ย วัดตึกครับผมวัดตึก นี่ครับปั๊มอยู่วัดตึก อยุธยาครับผม ปิดตา เนื้อสวยครับ ยันด้านหลังลึกเลยครับผม น่าเก็บอีกแล้วครับท่าน ราคาเบาๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามร้อยบาททุกองค์นะครับ อี พี นี้ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับผม นี่เลยครับ หลวงพ่อปานมาพร้อม กรอบเงิน อยู่ในกรอบเงินอย่างนี้เลยนะครับ จะเงินแท้หรือเปล่าแปะตังมั้งครับ พ่อปานขี่ไก่นะครับผม สวยๆมวลสาร ผงกระจายเต็มวงเลยครับ เนื้อสวยอีกแล้วครับ สวยๆอย่างนี้ราคาอย่างนี้มีที่ไหนครับมีที่หยิบมาส่องที่นี่ที่เดียวครับผมต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับผม สมเด็จเจ้าคุณนอนะครับ ผงน้ำมัน พระสวยๆผงน้ำมันพระแท้ดูไม่ยากครับผม พระแท้ก็ต้องมีพุทธคุณครับ รายการที่เก้านะครับผม เป็นสมเด็จ เก้าชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชั้นนะครับ ไม่ทราบที่นะครับองค์นี้ เนื้อออกเหลืองๆนิดนึง คราบไขขึ้นเต็มองค์แล้วครับ เนื้อสวยซึ้งตรึงตรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะได้เปิดการมองเห็นของช่องด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงกบเสียงเขียดเสียงนก แม้กระทั่งเสียงสุนัขนะครับรบกวนมาเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผม ธรรมดานะครับบ้านนอก รายการที่เก้าผ่านไปนะครับต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ นี่เป็นเกศชโยเจ็ดชั้นนะครับผิวสวยๆเนื้อเก่าๆ มวลสารเยอะครับองค์นี้ มีเนื้อเกินที่ ขอบข้างตรงนี้ตามตำราเป๊ะๆเลยครับ รายการที่สิบผ่านไปครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม เป็นสมเด็จอรหังนะครับสมเด็จองค์นี้ ใส่กรอบให้ จานด้านหลังจานมือด้วยนะครับ เนื้อหามวลสารดีนะครับองค์นี้ ออกวัดพลับนะครับผมประมาณปีหนึ่งห้า ใช้ผงเก่าของวัดพลับผสมเยอะมากนะครับพระรุ่นนี้ เกตว่าจะมี มวลสารเก่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด กระจายอยู่ทั่วองค์ครับ ราคานี้ไม่แพงครับ พระดีมีพุทธคุณ ไปปกปักรักษา รายการที่สิบสองเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผม ตรงนี้ก็สวยนะครับพระ ด้านหลังนะครับ ไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับผมเป็นพระปิดตา หลวงพ่ออุตตมะนะครับผมด้านหลังเป็นเจดีย์สามมุม ในเรียนพร้อมใช้งานนะครับผม กดเงินหนึ่งดอกครับ ปั๊มอุตตมะชัดเจนนะครับ เนื้อเก่า ย่น วัดวังวิเวกการามนะครับผม ไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาองค์จิ๋วองค์เล็ก น่ารัก น่าใช้นะครับ มีรอยปาด เนื้อมวลสาร เป็นผง ยานะครับองค์นี้ ใช่เนื้อดินนะครับ ไม่ใช่เนื้อดินไม่ใช่เนื้อพุทธคุณ เนื้อว่าน เป็นเนื้อยานะครับองค์นี้ รายการที่สิบห้านะครับ เป็นสังกัจจาย หลวงพ่อผางนะครับ ปีหนึ่งเก้า ผิวสวยๆออกชมพูชมพู หรือออกแดงๆเรื่อยๆนะครับผม ผิวสวยครับ ด้านหลังก็สวย ตรงนี้แถทันนะครับ ราคาเบาวิว ไปรายการที่สิบหกครับ นี่ก็เขาเรียกว่าพิมพ์สังกระจายเหมือนกันนะครับผม แต่ออกที่ ว่าเป็นกลุอัมพวานะครับ เนื้อจะออกไปโซนทางสมเด็จนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้รักดูให้ศรัทธานะครับผมแล้วทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สอง นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกสาย ทุกรายการ ที่ทักเข้ามานะครับ ไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่เป็นลูกอมผงอิทธิเจของหลวงพ่ออุตตมะนะครับผม เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ พกติดตัวแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ค้าขายคล่องมือ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับผม สำหรับผงอิทธิเจ หลวงพ่ออุตตมะนะครับราคาเบาๆ พุทธคุณ แรง ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นรายการสุดท้ายนะครับผม อันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะครับ เป็นพระครูประหลัดจุนนะครับผม พระครูประหลัดจุน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับวงนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเนื้อเงินก็ ไม่แน่ใจนะครับดูกันเอาครับ อยู่ในเลี่ยมเก่ามาอย่างนี้ ใช้จนสึกแล้วครับเจ้าของ ก็เลยไปเลี่ยมกันน้ำ ดูการเลี่ยมก็จะ น่าจะผ่านมา ประมาณยี่สิบปีได้แล้วมั้ง ได้ความคลาสสิกนะครับได้ความเก่า ไม่อัปปาก้าก็เนื้อเงินครับ สองเนื้อนี้แน่นอน ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมชอบองค์ไหนรักองค์ไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้ศูนย์หกห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกแปดสองนะครับ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ